สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ พวกเรา คุ้นเคยนะครับกับสภาพของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มาแล้วลอกแรกนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ หรือปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่า เราก็ติดตามสถานการณ์มาเรื่อยๆ นะดูเหมือนว่าเราจะมีช่วงเวลาหนึ่งในการ มีความสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในประเทศได้ดี นะครับก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ จี ดี พี ที่คาดการณ์ว่าจะติดลบกันรุนแรง ถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีขึ้นมาเหลือติดลบประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อันนี้เป็นเรื่องของความตื่นตัวนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะในบ้านเรา ที่แต่ละท่านเนี่ยนะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือ มีการล็อกดาวน์นะครับมีการออกพระราชกำหนดในกรณี สถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับทุกคนให้ความร่วมมือนะครับในการจำกัดการแพร่ระบาดในประเทศได้ดี และต่อมาก็เริ่มมีการฟื้นฟูนะครับแล้วก็เริ่มมีโครงการกระตุ้นนะจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการ เอ่อ เราไม่ทิ้งกันนะครับ เอ่อ เรา เอ่อ เที่ยวด้วยกันนะครับโครงการคนละครึ่ง แต่พอมาถึงนะครับในช่วงประมาณธันวาคมเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะที่ทำให้สถานการณ์นี้เริ่มพลิกผัน ผันผวนอีกครั้งหนึ่ง และรู้สึกว่าการแพร่ระบาดในรอบใหม่นี้นะครับของโควิด สิบเก้า จะรุนแรงกว่าในรอบแรก ถ้าเราไปไล่ เรื่องราวสาเหตุจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า มันก็คือเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะครับในเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการ ในเรื่องของความละหลวมต่างๆในเรื่องของการทุศีลในเรื่องของอบายมุข ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งยังไม่มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น คลิปนี้ผมจึงมาชวนคุยกันนะครับว่าโลกของเราเนี่ย นะในปีหน้าปี หกสี่ นะหรือว่าในปีต่อๆไปหรือในทศวรรษนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรต่อไป เมื่อโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเป็นตัวเปิดของบททดสอบ นะครับโควิด สิบเก้า ผมมองว่ามันเป็นตัวเปิดของบททดสอบ แก่ชาวโลกและชาวไทยเราด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ ในช่วงแรกของการสามารถในการจำกัดการแพร่ระบาดประสิทธิภาพนะของทีมสาธารณสุขของทีมแพทย์ นะการใช้สติปัญญานะครับในการวางแผนรับมือนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในต้นปีของไทยเราต้องยอมรับว่าน่าชื่นชม แต่ความหละหลวมต่อต่อมานะครับในโครงสร้างแบบเก่าๆ โครงสร้างที่ไม่มีประสิทธิภาพแบบเก่าๆ ที่มีเรื่องของการทุศีล มีเรื่องของอบายมุข แล้วก็มีเรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชัน ก็ยังเป็นตัวเล่นของกรรมเก่ากรรมเดิมๆที่ทำมา ซึ่งแน่นอนครับ มันไม่เป็นผลดีกับประเทศอย่างแน่นอน มันเป็นตัวทำให้เกิดหายนะ ความพังพินาศทีเดียว ก็ฝากไว้ทุกท่านนะครับ นะ ได้ขบคิด นะ ผู้อำนาจต้องขบคิด เพราะอำนาจไม่ได้อยู่ที่มือประชาชน อำนาจอยู่ที่รัฐ อำนาจอยู่ที่ข้าราชการทั้งหลาย เพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าโควิด สิบเก้า นี่เป็นตัวเปิดของบททดสอบ ของชาวโลกและชาวไทย มันผู้ที่อยู่รอดปลอดภัย ไฟดีนะครับ ผู้ที่อยู่รอดปลอดภัย คือผู้ที่สามารถทำในสิ่งที่ถูกต้อง สอดคล้องกฎธรรมชาติ นะมันโลกใบนี้ต้องรู้นะครับ ใครคือผู้ควบคุมโลกตัวจริง ไม่ใช่ผู้ที่ถูกอุปโลกขึ้นมาให้เป็นใหญ่ เป็นผู้ปกครอง เป็นชนชั้นนำ เป็นอีลิท นะครับ เป็น ตำแหน่งต่างๆ แต่จริงๆแล้วผู้ควบคุมโลกตัวจริงก็คือกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรม และกฎไตรลักษณ์ ซึ่งมีแพทเทิร์นที่แน่นอนชัดเจน มันทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุ ทำเหตุดีก็ได้ผลดี ทำเหตุไม่ดีก็ได้ผลไม่ดี ตรงไปตรงมา นี่คือกฎแห่งกรรมหรือการกระทำของมนุษย์ และกฎไตรลักษณ์นะครับ ความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงแปรปรวน มันไม่ใช่เกิดขึ้นแบบแรนดอม เกิดขึ้นแบบสุ่มๆ มันเกิดขึ้นมาจากเหตุ เกิดจากกุศลหรืออกุศล ให้ผลแตกต่างกันนะครับ กุศล บุญ ให้ผลเป็นบวก เป็นสิ่งดีงาม เจริญรุ่งเรือง บาป อกุศล ให้ผลเป็นลบ เป็นความเสื่อมทราม เป็นความหายนะ เพราะฉะนั้นโควิด สิบเก้า เป็นตัวเปิดของบททดสอบโลกใบนี้นะครับ ที่ผมมองเห็นนะ ผ่านมุมมองในการผม มันผู้อยู่รอดปลอดภัย ขีดเส้นใต้ ผู้อยู่รอดปลอดภัยหมายถึงมนุษย์ทุกคน ไม่ได้แบ่งหรอกครับว่าสูงต่ำ จะเป็นชนชั้นบน อีลิท นะ ชนชั้นกลางหรือล่าง ผู้อยู่รอดปลอดภัยคือผู้ที่สามารถทำในสิ่งที่ถูกต้อง สอดคล้องกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ มันบางทีเราไม่ต้องไปนั่งโทษอะไรในสังคมมากมาย แต่เรามองตรงๆเข้าไป จากเหตุสู่ผลมองเข้าไป ว่าเหตุที่เราทำอยู่นี้ดีหรือไม่ดี เราอยู่ในจุดไหนในสมมุติของโลกใบนี้ มีบทบาทหน้าที่ในลักษณะของผู้นำชนชั้นนำชนชั้นกลางหรือล่าง นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะในหัวโขนในบทสมมุติที่อุปโลกขึ้นมา มันมีบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ เช่นเป็นผู้นำ ก็ต่างจากผู้ตาม ผู้นำต้องมีความเด็ดขาด มีความเฉลียวฉลาด รู้เหตุรู้ผล รู้สิ่งที่ถูกต้องตามกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ เมื่อตนเองมีอำนาจในการควบคุมดูแลอยู่ ในการสร้างเหตุดี แล้วก็ลดเหตุไม่ดี ถ้าตัวเราซึ่งเป็นผู้นำอยู่ละเลยในบทบาทหน้าที่นั้นก็อันตรายกับประเทศชาติรวมถึงคนส่วนใหญ่ ในขณะที่ชนชั้นกลางและล่างก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลตนเอง นะครับ ไม่เป็นผู้ที่ทำความเสื่อมทรามให้กับชาติให้แก่สังคม นะ เป็นผู้ที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ ช่วยจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งเสริมสังคมและรัฐให้เข้มแข็ง นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า ทุกคนมีบทบาทหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นนำผู้นำ นะ หรือว่าชนชั้นกลางและล่าง แต่ละบุคคลมีหน้าที่ แต่ทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกัน ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเหมือนกัน มันวิถีทางรอดก็คือแต่ละท่านเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องสอดคล้องตามกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์หรือไม่ ซึ่งผมเคยบอกนะครับว่าวิถีทางที่รอดและปลอดภัยจริงๆเนี่ยที่ทำได้ถูกต้องสอดคล้องตามกฎธรรมชาติ กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นั่นคือวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ที่เราเรียกว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ต้องทำให้ครบ ทำให้บริบูรณ์นะครับ ขยันอย่างเดียวไม่พอ ต้องเข้มแข็ง ต้องมีความภาคเพียร ต้องมีจิตตั้งมั่น มีกำลัง และประกอบด้วยสติปัญญานะครับ ความรู้ในเหตุผลเหตุปัจจัยทั้งหลาย ผมจึง เล่าสู่กันฟังให้เห็นนะครับ ว่าโควิด สิบเก้า เป็นตัวเปิดของบททดสอบนี้ ผู้อยู่รอดไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหน ผู้อยู่รอดปลอดภัยคือผู้ที่สามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องสอดคล้องตามกฎธรรมชาตินะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนอาจารย์เสกเสมอมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ